จุบจุบจุบรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับศาสตร์วาทะใส่ทาเครุเซกาวะนะครับคู่ชกไฟหยุดโลก ONE หนึ่งเจ็ดสองนะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ไว้ว่าผมเนี่ยจะอัดเขาให้เละนะครับจะอัดเขาให้แบบกินไม่ได้นอนไม่หลับไปอีกเจ็ดวันเลยนะครับฝากแฟนๆเนี่ยติดตามไว้ด้วยนะครับไฟเนี่ยสนุกแน่ครับ มากันที่ข่าวแรกร้อนแรงประจำสัปดาห์ที่ สาม เดือนมีนาคมนี้นะครับในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง นะครับที่จะจัดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะครับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้จัดหนักกับซูเปอร์สตาร์นะครับให้ชกกันแบบเดือดๆกว่า สิบสี่ คู่กันไปเลยนะครับโดยคู่หยุดโลกในรายการนี้นะครับก็คือรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับเจอกับทาเครุเคซาวะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คู่ต่อไปเป็นคู่ไฮไลท์เลยคือพี่สุดหล่อตะวันฉายพีเคแสนชัยนะครับชิงแชมป์โลกกับมาซาอากิโนอิรินะครับแล้วก็คู่ไฮไลท์อีกคู่หนึ่งก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับเจอกับนาบินอานานะครับกาปฏิทินกันไว้เลยนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้เริ่มบ่ายสองโมงเป็นต้นไปครับมากันที่ข่าวที่สองนะครับกับวิวกุลวุฒินะครับนักแบดมือวางอันดับห้าของโลกหรือว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับประเดิมศึกแบดมินตัน Swiss Open สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับหวดดับทลายสิ้นเรียบร้อยเอาชนะลีเซียห่าวนะครับรองแชมป์จากอออิงแลนด์จากประเทศไต้หวันไปด้วยเกม สองศูนย์ เกมเลยนะครับผ่านเข้ารอบสองนะครับพบกับลามุสเกมเก้นะครับมือวางอันดับ ยี่สิบเก้า ของโลกจากประเทศเดนมาร์กต่อไปนะครับมาในส่วนของหญิงเดี่ยวกันบ้างนะครับกับหมิวพรลวีนะครับมือวางอันดับหนึ่งของรายการนี้เลยนะครับเอาชนะเฉินสู่ยู่มือวางอันดับหนึ่งร้อยของโลกจากประเทศไต้หวันไปด้วย สองต่อศูนย์ เกมเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบสองไปพบกับวูหลัวยู่นะครับมือวางอันดับ หกสิบแปด ของโลกจากประเทศจีนได้สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงก็ติดตามเอาใจช่วยมือแบดทีมชาติไทยไว้ด้วยครับ มากันที่ข่าวสุดท้ายนะครับปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับศึก FIBA สาม วี สาม Champion Cup สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับจัดที่ณลานเซ็นทรัลเวิลด์ที่ผ่านมาในวันอาทิตย์นะครับก็แชมป์ฝั่งชายนะครับตกเป็นของเซอร์เบียนะครับเบียดเสียดกับเนเธอร์แลนด์กันแบบเฉียดฉิวด้วยคะแนน สิบเจ็ดต่อสิบหก นะครับในส่วนของแชมป์ฝั่งผู้หญิงก็ตกเป็นของแคนาดานะครับที่เบียดเสียดเหมือนกันเลยกับประเทศสเปนนะครับด้วยคะแนน สิบห้าต่อสิบสาม นะครับในส่วนของทีมชาติไทยฝั่งชายนะครับก็แพ้สามนัดรวดตกรอบไปนะครับแต่ว่าในส่วนของฝั่งผู้หญิงเนี่ยเราเอาชนะมาได้เรื่อยๆจนถึงรอบสุดท้ายเจอกับสเปนนะครับก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับนี่ก็เป็นสามข่าวเด็ดๆประจำสัปดาห์นี้นะครับฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าครับ